เจาะลูกหนังพาไปพรีวิวโปรแกรมพรีเมียร์ลีกคู่ปิดท้ายของคืนวันเสาร์เตะห้าทุ่มครึ่งนะครับ เวสต์แฮม ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เวสต์แฮมเล่นพรีเมียร์ลีกสองนัดก็ผลงานโดยรวมก็โอเคนะครับ มีนัดแรกแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าจากนั้นบุกไปชนะคริสตัลพาเลสมาได้ นัดกลางสัปดาห์เล่นถ้วยลีกครับรอบสองไปก็เจอศึกหนักนะครับ แต่ก็ดีพอที่จะเปิดบ้านเฉือนชนะบอร์นมัธไปได้ หนึ่งศูนย์ สภาพทีมโดยรวมตัวหลักตัวสำคัญอยู่กันครบนะครับ ค่อนข้าง full team ครับ ประตูจะเป็นอันฟงอาเรโอล่า คู่เซนเตอร์จะเป็นชองแคโตดิโบครับ ตัวใหม่จับคู่กับแม็กซ์คิวแมน โดยที่มีอารอนวานบิสกาจะสตาร์ทแบ็กขวาทางซ้ายเป็นเอเมอร์สันแล้วก็แผงกลางครับนำโดยกิโดโรดริเกส ลูคัสปาเกตาแล้วก็เอสซันอัลวาเรส ส่วนเกมรุกริมเส้นอันตรายครับ มีทั้งโมฮัมเหม็ดคูดุสและจารอดโบเว่น หน้าเป้าจะใช้มิเคลอันโตนิโอ โดยที่มีนิคัตฟรุคุกนั่งสำรองนะครับ ส่วนฝั่งของแมนซิตี้ฟอร์มดีสมราคาแชมป์เก่านะครับ พวกเขาขึ้นเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้ชนะรวดครับ มีเกมบุกเยือนเชลซีชนะ สองศูนย์ แล้วก็ล่าสุดเปิดบ้านชนะน้องใหม่อิปสวิชไปได้ สี่ต่อหนึ่งแต่ว่ายังมีปัญหาเหมือนเดิมครับ ฟิลโฟเดนป่วยสภาพร่างกายยังไม่น่าจะพร้อม ส่วนโรดี้ที่เจ็บมาตั้งแต่บอลยูโรนัดนี้จะมีชื่ออยู่ในทีมแต่น่าจะนั่งสำรองไปก่อนนะครับ ประตูจะเป็นเอเดอร์ซอนครับ แผงหลังมีคู่เซนเตอร์เป็นมาเนลอาคันจีจับคู่กับรูเบนดิอาสแล้วก็มีแบ็กสองข้างเป็นยอสโกกอร์ดิโอนกับคลายวอลเกอร์ เกมแดนกลางครับมาโตโควาซิชจะเล่นร่วมกับแบร์นาโดซินวาแล้วก็เควินเดอร์บอย เกมรุกจะใช้ตัวริมเส้นเป็นซาวินโยกับเชเรมี่โดกูแล้วก็หน้าเป้าเออร์ลิงบราวน์ฮาลันนะครับโดยรวมแล้วเวสต์แฮมถึงสถิติ head to head พวกเขาจะไม่ชนะแมนซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกมายาวถึง สิบเจ็ด นัดก็ตามนะครับ แต่ปัจจุบันแข็งแกร่งพอที่จะสู้ได้ไม่ว่าจะเป็นโค้ชใหม่อย่างคูเลโลเปโตกีก็ถือว่าเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ บวกกับเสริมทัพได้ดีแข็งแกร่งบวกกับเล่นในบ้านด้วยวันนี้มีโอกาสลุ้นได้ถึง หนึ่ง คะแนนในบ้านตัวเอง หรือถ้าจะแพ้ก็น่าจะแพ้แค่ออกเบียดนะครับ เพราะฉะนั้นมองไปที่ว่าโอกาสของเวสต์แฮมจะดึงแต้มจากแมนซิตี้ได้เป็นไปได้สูงครับ